Skibidi dop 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 yes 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 dip skibidi dip skibidi double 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 yes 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 yes. Елате ми на старта.
ในขณะที่คนส่วนใหญ่กำลังดีใจกับการกลับมาของไททันสปีกเกอร์แมนนะครับแต่คนที่ดีใจไม่น่าจะออกก็คือเจ้าหมอนี่เลยครับ G-Man Skibidi Toilet นั่นเองครับซึ่งแน่นอนเลยว่าผลงานของ G-Man Skibidi Toilet บอสสูงสุดของเหล่าคนหัวส้วมเนี่ยโคตรจะแย่ถึงแย่มากๆเลยนะครับทำอะไรก็แทบไม่สำเร็จเลยนะครับผมเจอไททันทีไรก็แพ้ทุกทีนะแถมอาวุธเนี่ยก็กระจอกงอกง่อยนะครับหากเทียบคนหัวส้วม tier บอสด้วยกันค่อนข้างที่จะล้าหลังอยู่เยอะเลยนะครับดังนั้นเนี่ยในวันนี้ผม guywalker จึงอยากพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับตัวละครตัวนี้ซะหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับหากพร้อมแล้วก็อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามให้กับผม guywalker เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูที่มาของชื่อของเขาหน่อยละกัน ว่าคำว่า G-Man เนี่ยเขาได้มาจากไหนนะครับซึ่งก่อนที่ตัวละครตัวนี้จะถูกนำมาสร้างเป็น G-Man Skibidi Toilet นะครับเขาเคยเป็นตัวละครในเกม Half-Life มาก่อนนะซึ่งผมเคยทำประวัติของ G-Man เอาไว้แล้วถึงสองคลิปด้วยกันนะครับแต่ถ้ายังไงเนี่ยเผื่อมีคุณผู้ชมบางท่านยังไม่ได้ดูคลิปเหล่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันและอย่างที่บอกเลยนะครับว่า G-Man เนี่ยเดิมทีเขาเป็นตัวละครในเกม Half-Life นะครับที่มีชื่อว่า G-Man เช่นกันครับซึ่งบทบาทของ G-Man ในเกม Half-Life เนี่ยเขาก็เป็นตัวละครลึกลับนะอยากจะโผล่มาก็มาอยากจะไปก็ไปนะครับและเขาเนี่ยมักมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับทิศทางของเนื้อเรื่องในเกม Half-Life สูงนะและนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังไม่รู้ว่า G-Man เนี่ยเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับแถมเป็นตัวร้ายหรือเป็นตัวดีก็ยังไม่รู้นะซึ่งเป็นตัวละครที่ลึกลับที่สุดในเกม Half-Life เลยก็ว่าได้นะครับและนอกจากนั้นนะครับอย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะว่าตัวละครในเกม Half-Life เนี่ยหน้าตาของพวกเขาก็คือหน้าตาของคนจริงๆนะครับที่ถูกสแกนมาอีกทีนึงแล้วหน้าตาของ G-Man เนี่ยก็มีต้นแบบมาจากชายคนนี้นะครับแฟรงค์เชลดอนซึ่งนอกจากจะเป็นต้นแบบของตัวละครอย่าง G-Man แล้วแฟรงค์เชลดอนยังเป็นหนึ่งในทีมผู้พัฒนาเกม Half-Life เช่นกันครับด้วย character ของตัวละครที่ลึกลับซับซ้อนนะครับผมจึงไม่แปลกใจเลยนะที่คุณ DaFuqBoom ถึงขั้นหยิบตัวละครตัวนี้มาเป็นบอสใหญ่ของเหล่า Skibidi Toilet นะครับโอเคที่มาของ G-Man ก็ทราบกันแล้วนะครับกลับมาที่ซีรีส์ Skibidi Toilet กันต่อเลยซึ่งจาก อี พี ที่หนึ่งยัน อี พี ล่าสุดเนี่ย G-Man มีบทบาททั้งหมด สิ สอง อี พี ด้วยกันนะครับห่างจากพี่คิริโตะแค่ อี พี เดียวเท่านั้นนะครับผมเริ่มจาก อี พี แรกก่อนเลย อี พี ที่เจ็ดนะครับจะเป็นฉากเปิดตัว G-Man Skibidi Toilet เป็นครั้งแรกนะครับผมแต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ย G-Man เขายังไม่ได้โชว์พลังอะไรออกมามากมายนะครับ อี พี ถัดไปเป็น อี พี ที่สิบสองนะครับใน อี พี นี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายต่างเริ่มสงครามกันอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับและนอกจากนั้นนะครับใน อี พี นี้ G-Man เขาได้โชว์พลังพิเศษคือการยิงลำแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาของเขาเป็นครั้งแรกนะครับแต่ณตอนนั้นเนี่ยตัวละครที่สามารถยิงเลเซอร์ออกจากดวงตาได้ก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น Giant Flying Skibidi Toilet นะเจ้าคนหัวส้วมที่มาพร้อมกับเพลงเปิดตัว Darth Vader จากเรื่อง Star Wars นะครับซึ่งนอกจากที่มันจะเหาะได้กลางอากาศแล้วเนี่ยมันยังสามารถยิงแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาได้อีกด้วยนะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยเจ้าหมอนี่ก็ถูกจัดการลงอย่างง่ายดายนะครับเพียงแค่ดึงชักโครกมันก็ตุยเย่ลงแล้วนะครับกลับไปที่ G-Man ของเรากันต่อนะครับหลังจาก อี พี ที่สิบสองแล้วเนี่ยเราก็จะได้เจอ G-Man อีกทีใน อี พี ที่สิบเจ็ดนะครับซึ่งใน อี พี นี้จะเป็นฉากการประชุมของเหล่าคนหัวส้วมโดยมี G-Man Skibidi Toilet เป็นศูนย์กลางนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเหล่าคนหัวส้วมเนี่ยเขาประชุมอะไรกันนะครับผมแล้วถัดไปก็จะเป็น อี พี ที่ยี่สิบนะครับใน อี พี นี้ G-Man Skibidi Toilet เขาได้ต่อสู้กับ Titan Cameraman เป็นครั้งแรกนะครับผมซึ่งก็ดูเหมือนว่า Titan Cameraman เนี่ยเขาจะรับมือได้สบายๆเลยนะครับเพียงแค่กางโล่ออกมา G-Man Skibidi Toilet ก็ไม่สามารถทำอะไร Titan Cameraman ได้เลยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับถ้าไม่มี Rocket Skibidi Toilet มาขวางเนี่ยผมว่า G-Man น่าจะถูกจัดการไปแล้วด้วยซ้ำนะครับซึ่งใน อี พี นี้เราจึงได้รู้ว่า G-Man Skibidi Toilet เขาก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับหากเจอกับศัตรูที่ไซส์ใกล้เคียงกันเนี่ยเขาก็สู้ไม่ได้นะครับผมต่อมานะครับจะเป็น อี พี ที่ยี่สิบเอ็ด ในขณะที่กลุ่มของ Cameraman เนี่ยเขาได้จับคนหัวส้วมมาสอบสวนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับ G-Man นะครับผมแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับกลุ่มของ Cameraman เหล่านี้ก็ถูกจัดการโดย G-Man Skibidi Toilet นะครับผม อี พี ถัดไปจะเป็น อี พี ที่ยี่สิบสองนะครับซึ่งใน อี พี นี้ G-Man Skibidi Toilet เขาก็ถูกดึงชักโครกนะครับแต่ทันใดนั้นเองเราจึงได้รู้ว่า G-Man นั้นเขาสามารถขัดขืนต่อการดึงชักโครกได้นะครับคือการที่อยู่ๆจะมาดึงชักโครกของ G-Man เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่าจะไม่สามารถจัดการกับ G-Man ลงไปได้นะซึ่งผมคิดว่าการที่จะจัดการ G-Man วิธีนี้นะครับทางฝั่ง Cameraman เนี่ยควรทำให้ G-Man อ่อนแรงลงเสียก่อนนะครับอย่างเช่นใน อี พี ที่สิบเก้าที่ Titan Cameraman เขาได้สู้กับคนหัวส้วมไซยักษ์สามตัวติดกันนะครับผมเปิดฉากมาเนี่ยพี่ใหญ่ของเราก็ไม่ได้ทำการดึงชักโครกทันทีเลยนะครับเขาจะทำการซ้อมให้อ่อนแรงลงก่อนจากนั้นถึงจะดึงชักโครกนะครับผมหรือแม้แต่ อี พี ที่สิบหกก็เช่นกันครับจากที่ Titan Speakerman ต่อสู้กับ Giant Robber Skibidi Toilet เนี่ยทั้งๆที่เขามีโอกาสดึงชักโครกตั้งแต่แรกนะครับแต่ทาง Titan Speakerman ก็เลือกที่จะทำการตบตีต่อยแล้วก็ยิงกอกปากก่อนที่จะทำการดึงชักโครกนะครับผมดังนั้นนะครับหากจะจัดการ G-Man Skibidi Toilet โดยการดึงชักโครกเนี่ยถ้าทำให้ G-Man อ่อนแรงลงก่อนก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เราจะสามารถดึงชักโครก G-Man แล้วก็จัดการมันลงไปได้นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับเราจะเจอ G-Man อีกทีก็ อี พี ที่ส สามสิบสาม เลยนะครับซึ่งณตอนนั้นเนี่ยไททันสปีกเกอร์แมนก็ถูกล้างสมองไปเรียบร้อยแล้วนะและเขาทั้งสองนะครับก็ได้เดินสายทำลายล้างเมืองต่างๆนะครับผมแถมใน อี พี นี้ G-Man เขาได้ทำลายตึกของ YouTube ไปด้วยนะครับถัดไปนะครับจะเป็น อี พี ที่ สามสิบห้า ใน อี พี นี้เนี่ยทางฝั่งของ Cameraman เขาได้คิดค้นปืนพลาสมาได้สำเร็จแล้วนะครับแล้วจู่ๆ G-Man กับไททันสปีกเกอร์แมนก็โผล่มาพอดีนะครับซึ่งคาดว่าเขาน่าจะมาขัดขวางการวิจัยนะแต่ว่าก็สายไปซะแล้วนะครับผมซึ่งท้ายที่สุดห้องวิจัยของเหล่า Cameraman ก็ถูกจัดการลงไปนะครับแต่ยังโชคดีที่เหล่า Cameraman ยังรักษาปืนพลาสมาเอาไว้ได้นะครับจนสุดท้ายเนี่ยปืนนั้นก็ถูกนำไปต่อยอดเป็นอาวุธต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรถถังพลาสมาซุปเปอร์รถถังพลาสมาหรือว่าปืนพลาสมารุ่นอัปเกรดนะครับโอเคแล้ว อี พี ถัดไปนะครับที่มี G-Man ปรากฏตัวออกมาก็คือ อี พี ที่ สามสิบแปดนะครับแต่ว่าใน อี พี นี้เนี่ย G-Man เขาได้ไปอัปเกรดร่างกายตัวเองมาแล้วนะครับซึ่งในร่างนี้นะครับ G-Man ก็สามารถบินได้แถมมาพร้อมกับปืน laser beam อีกสองกระบอกนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย G-Man ก็หายยาวไปเลยนะครับโผล่มาอีกทีก็ใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด เลยนะครับผมซึ่งใน อี พี นี้เนี่ย G-Man เขาได้ต่อสู้กับไททันเป็นครั้งที่สองนะครับแต่ว่าเป็นไททัน ที วี Man แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับพอ G-Man เขามาเจอกับศัตรูที่มีขนาดใกล้เคียงกันเนี่ยเขาก็ไม่สามารถต่อกรอะไรได้เลยนะครับขนาดเปิดเขาก่อนนะครับก็โดนเขาสวนกลับจนหน้านี่ยู่เลยนะและหลังจากนั้นพอเปลี่ยนมาเล่นทีเผลอก็ถูกเขาสวนกลับอีกเช่นเคยหน้านี่ยู่กว่าเดิมอีกนะครับหากไม่มีพรรคพวกมาช่วยไว้ G-Man ก็ตุยเย่ไปนานแล้วนะครับผมแล้ว อี พี ถัดไปเนี่ยเราก็จะได้เจอ G-Man ใน อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะครับแต่ว่าจะได้เจอแวบๆนะซึ่งใน อี พี นั้นเนี่ยเจ้า G-Man ก็ได้ไปใส่แว่นมาแล้วนะครับซึ่งน่าจะเป็นแว่นที่ป้องกันรังสีสะกดจิตจากเหล่า ทีวีแมนนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ย G-Man Skibidi Toilet เขาก็จะโผล่มาอีกทีใน อี พี ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับซึ่งเขาก็ได้ไปอัปเกรดตัวเองมาอีกแล้วนะใส่หูฟังแล้วก็ไปเพิ่มปืน laser beam มาด้วยนะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับเขาก็ไม่สามารถทำอะไรไททันได้แม้แต่น้อยเลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอ G-Man ยังถูกเมกาไททันคาเมล่าแมนเผาหน้าไหม้นะครับจากนั้นก็เบิ้ลโดยการทุบหัวแบะนะครับอุปกรณ์ที่ไปแปะเพิ่มมาเนี่ยแทบไม่ช่วยอะไรเลยนะครับผมซึ่งสภาพของ G-Man ใน อี พี นั้นเนี่ยโคตรจะย่ำแย่เอามากๆเลยนะครับพอมาดูๆแล้วเนี่ย G-Man Skibidi Toilet เขาได้ต่อสู้กับเหล่าไททันสามครั้งด้วยกันนะครับแล้วก็แพ้ทั้งสามครั้งเลยนะแถมผลงานของ G-Man Skibidi Toilet นะครับส่วนใหญ่ก็มาจากการจัดการลูกกระจอกนะเก่งกับตัวละครที่มีขนาดเล็กๆเท่านั้นนะครับผมพอไปเทียบกับบอสตัวอื่นแล้วเนี่ยผมว่า G-Man ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่เลยนะครับแถมพลังพิเศษในการยิงแสงเลเซอร์ออกจากดวงตาได้ก็ยังไม่น่าสนใจเท่ากับคนหัวส้วมที่สามารถพ่นกรดหรือพ่นไฟได้นะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับใน อี พี ล่าสุด G-Man เขาก็หนีไปได้นะถึงแม้ว่าจะบาดเจ็บสาหัสก็ตามแต่นะครับและผมคิดว่าเขาน่าจะไปอัปเกรดตัวเองมายกใหญ่เลยนะในการต่อสู้ครั้งถัดไปนะครับอาจจะเป็นทางฝั่งของไททันที่พ่ายแพ้ก็เป็นได้นะครับผมซึ่งความเก่งของ G-Man เนี่ยในอนาคตผมคิดว่าน่าจะเก่งพอๆกับไททัน สามตัวรุมกันเลยทีเดียวนะครับถึงจะสมน้ำสมเนื้อนะหรือไม่นะครับจาก Dying Message ที่คุณDaFuqBoomได้ทิ้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นคำว่าทรยศหรือคำใบ้ที่บอกว่าศัตรูที่แท้จริงยังมีอยู่อีกนะครับบทบาทของ G-Man ก็อาจจะถูกตัดจบลงไปก็ได้นะแล้วเปลี่ยนบทไปให้ตัวร้ายตัวใหม่อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผม โอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับ G-Man Skibidi Toilet คนหัวส้วมที่ถูกบูลลี่นะครับความเก่งกาจก็น้อยนิดนะเจอไททันก็เป็นง่อยนะครับผมแต่ก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ tier บอสได้ยังไงกันนะหรือณตอนนี้นะครับมันยังไม่ใช่เวลาของ G-Man หรือเปล่าคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม guywalker คงหมดเวลาลงแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ